สวัสดีครับ ผมอาร์มนะครับผมที่ปรึกษาการขายรถบริษัท อีซูซุ ออโต้เซ็นเตอร์จำกัดครับ และวันนี้นะครับผมเรามีส่งมอบรถกันหนึ่งคันนะครับผมสำหรับ Space Cab หนึ่งจุดเก้า Ddi S สีบรอนซ์เงินครับผมราคา หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ วันนี้ลูกค้าน่ารักมากเลย จองทางผ่านเพจมานะครับผมแล้วก็คุยออนไลน์ตลอด และเรามาเจอหน้ากันวันนี้วันแรกจริงๆนะผมโอ้โหแบบเจอกันวันแรกเลย เป็นความไว้วางใจมากเลยนะอยากถามลูกค้าหน่อยว่าตัดสินใจยังไงถึงซื้อรถผ่านเพจซื้อรถกับผมครับ
มี ผู้แนะนำมาอีกทีหนึ่งด้วยค่ะ แล้วก็ถึงเครื่องก็ดี แล้วก็แฟนเห็นว่าเป็นรุ่นที่ว่าโอเคก็เลยอยากได้กันค่ะ
อ๋อเป็นเรื่องที่โอเคเป็นอยากได้
คือหามาหลายโชว์รูมแล้วก็คืออ่ะตรงนี้แหละว่าถูกแล้วจบที่หมื่นสองสามสามร้อยบาท
ครับ หมื่นสองสามร้อยลูกค้าใช้เงินเท่านี้ออกรถได้จริงๆนะผมโอ้โหแบบใช้เงินดาวน์น้อยมากๆเลยสำหรับตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า Ddi S ลูกค้ามีคนมาแนะนำมาอีกทีเนี่ยผมโดยจองผ่านเพจนะ แล้วก็มาเจอกันวันนี้ก็คือรับรถอ่าจากที่นี่เลย ก็เอ่อใช้เคยใช้รถก่อนหน้านี้ใช้รถอะไรมาบ้างครับ
ไม่เคย
อ๋อไม่เคยนี่เป็นรถคันแรก
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นรถคันแรกอย่างบอกว่าก็คือเราต้องตัดสินใจนานหน่อยนะครับผมด้วยความที่ว่าเป็นรถคันแรกก็คือวันนี้ได้รับรถไปอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะขอให้ลูกค้าโชคดีนะครับผมมั่งมีเงินทองแล้วก็อ่าโอกาสต่อๆไปเผื่อได้กลับมาใช้บริการอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมทุกๆหกเดือนหรือ
ค่ะ
หมื่น กิโลเมตรกลับมาเข้าศูนย์บริการนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ